ยังอยู่ที่เรื่องเกษตรนะครับ เกษตรกรชาวขอนแก่นได้ทดลองเลี้ยงหนูนาได้ผลดีครับ แล้วก็สามารถเพาะพันธุ์จำหน่ายมากว่า 3 ปีแล้ว ตอนนี้มีลูกค้าหลายจังหวัดในภาคอีสานเข้าไปอุดหนุนไม่ขาดสายเลยนะครับ สร้างรายได้เสริมให้กับเจ้าของเป็นอย่างดี ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงเกษตรทำเงินวันนี้ครับ
หนูนาหลายขนาดถูกนำมาทดลองเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เพื่อจำหน่ายกว่า 3 ปีแล้ว ฟาร์มหนูนาแห่งนี้อยู่ที่บ้านโนนรังอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มีนายประหยัดแก้วบุญมาเป็นเจ้าของ ซึ่งพบช่องทางอาชีพเสริมโดยบังเอิญ ขณะลูกหนูนา10 ตัวที่กำพร้าแม่คลานออกมาจากรู เกิดความสงสารจึงนำมาเลี้ยง โดยใช้น้ำอ้อยผสมนมและข้าว เมื่อโตขึ้นคนงานตัดอ้อยมาขอซื้อ จึงเริ่มจำหน่ายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครั้นี้มีหนูหลายร้อยตัวกระจายอยู่เกือบ 60 บ่อ เจ้าของบอกว่าหนูนาเลี้ยงง่าย เพียงใช้แกลบรองพื้น มีที่ตั้งกระป๋องให้อาหารและน้ำ เจาะรูเชื่อมบ่อให้หนูมีพื้นที่วิ่ง และสะดวกต่อการทำความสะอาด โดยมันจะผสมพันธุ์กันภายในบ่อ เมื่อคลอดลูก จึงแยกบ่อให้แม่กกลูกหนูราว1 เดือน ใช้เวลาขุน4 เดือน จะได้น้ำหนักประมาณ 5 ขีด ก็มีคนซื้อไปประกอบอาหารตัวละ 100-130 บาท หากชำแหละไปจำหน่ายที่ตลาดตัวละ 160-180 บาท อีกส่วนขุนต่ออายุ 6-7 เดือน ก็จำหน่ายเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้คู่ละ 500 บาท ทำเงินเฉลี่ยเดือนละกว่า 10,000 บาท โดยเฉพาะหน้าแล้งคนนิยมรับประทาน จนเพาะไม่ทันกับความต้องการ
ช่วงที่คนเขาอยากเลี้ยงเนี่ยแม่พันธุ์เนี่ยได้ขายดี
ครับ
วันหนึ่งผมได้บางครั้งวันดีๆก็ได้5,000 กว่าด้วย
ครับ
บางวัน
ครับ
5,000 4,000 2,000 3,000ได้ตลอดบางคนเขามาจากต่างจังหวัดเขาซื้อไป
ครับ
เลี้ยง
ครับ
พี่ประหยัดเป็นเจ้าของโรงสีขนาดเล็กและเลี้ยงหมูอยู่ก่อนแล้ว จึงใช้รำผสมกับหัวอาหารหมูเลี้ยง คิดเป็นต้นทุนไม่เกินเดือนละ 1,000 บาท ลูกค้าหลายคนบอกว่ามีรสชาติอร่อยกว่าหนูนาตามธรรมชาติ
เขาว่าเนื้อมันแซ่บอยู่นะ
ครับ
เนื้อมันนิ่มแล้วก็มันมันด้วย
ครับ
มัน คล้ายๆกับหนูมันโตไวนะผมว่านะ
ครับ
โตไวแล้วก็มันเราให้อาหารดีๆไป
ครับ
เนื้อมันจะหวานหวานผมว่า
ครับ
ยิ่งหน้าแล้งนี่กินอ้อยกินอะไรไปเนื้อมันจะดี เพราะว่าระบบขับถ่ายมันจะดีมันโตไวแล้วก็เนื้อมันหวานด้วย
ครับ
ฟาร์มหนูนาแห่งนี้ไม่มีการโฆษณาเน้นความพอเพียง ไม่ขยายบ่อไปมากกว่านี้ กระแสตอบรับตลอด 3 ปีพี่ประหยัดมั่นใจว่าสามารถเพาะจำหน่ายในเชิงธุรกิจได้ และพร้อมให้คำแนะนำผู้สนใจ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ธินกร และพลศิลป์ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ขนาดตัว2 เดือนบ่ครับเนี่ย
2 เดือน 2 เดือน
2 เดือนใหญ่เนาะครับเนาะ
กินนั่นเด้
ใหญ่ขนาด
หัวอาหารหนูเนาะ
โอ้กินหัวอาหารหนูพร้อมกินหอยพร้อม
หอยพร้อมแล้วก็ข้าวเปลือกพร้อม
กินหอยกินข้าวเปลือก น้ำ น้ำ น้ำ
น้ำเด้น้ำ
น้ำเส้นหมูกลางไว้อันนี้ใส่เข่าบ่ครับ
ใส่เขากับนั่น ใส่เขากับ หำกับหัวหันหมูผสมกัน
พ่อนึงจากตัวเข้าไปไหน
มี6 ตัว
6 ตัว
ได้2 เดือน
อ๋อ อืม โอ้2 เดือนตัวใหญ่เนาะ ใหญ่เริ่มใหญ่
ปล่อยลงเลยตัวนั้น
อืม
ตัวใหญ่นี่ย่านมันตัวเถิก ให้แต่ยามมื้อแลงให้อาหาร
ให้มือละครับ
น้ำก็ให้ตลอดครับเบิดก็ได้
ครับ โอ้ยอยู่
พอมันใหญ่นะ
ครับใหญ่ดีตัวใหญ่ดี
พอมันใหญ่มัน ตัวใหญ่ขึ้น
โอ้พอพันธุ์ใหญ่
พอมัน ตัวใหญ่เนาะ
ครับ อันนี้หนูนาไซส์เล็กครับ ไซส์2 เดือนโอ้ไก่งวงเยอะครับไก่งวง ต่อไปไปดู ชุดใหญ่ครับพ่อแม่พันธุ์ ไก่งวง สีครับสวยนี่ตัวสวยครับ นะครับตามไปดูครับ อ๋อ
แค่ภูออก3 ตัวเนี่ย
นี่ขนาด
2 เดือน เดือน10
1 เดือนกับ10 วันครับ อันนี้
อันนี้ได้3 ตัวออกมา
โอ้อันนี้แม่พันธุ์ครับ
นี่แม่พันธุ์
โอ้แม่พันธุ์ก็ไม่ลูก
ลูกมันอยู่ กำลังคันเทียบอยู่ได้ประมาณ
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์
โอ้
อยู่ใน
อันนี้ทับกันครับเนี่ย หลวงพ่อพักหลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อทับ อันนี้แม่พันธุ์ พ่อแม่พันธุ์ โอ้ โอ้พ่อแม่พันธุ์ตัวโตครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้พ่อแม่พันธุ์นี่
ใหญ่กว่านี้ก็มีอันนี้บักนี้ยังน้อยก็ตัวนั้นตัวขาวใหญ่กว่านี้
ดูครับ
คอกนั่นใหญ่ พอพัน
โอ้นี่พ่อพันธุ์
อันนี้บักใหญ่ครับเลยไปเลย ใหญ่ ไปหมดแล้ว
พ่อพันธุ์ครับตัวโตครับ
นี่ประมาณปี 2 เดือน 3 เดือน
โอ้
ใหญ่ สีขาวขาว ใหญ่
โอ้ตัวมากครับ ขาวเลยนะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ออกขาว
ตัวนี้จะปีนะครับ
ปี 2 เดือน
ปี 2 เดือนแล้ว
ใหญ่ก็บักนั่นตัวบักนั่นมันหาก็เป็นเบา
โอ้ยืนให้เบิ่งนี่
ส่วนมากก็เป็นลูกบักนี้แล้ว เยอะ เพราะที่ใหญ่อะ ใหญ่ เหลืออยู่3 ตัวยังบอกลูกออกแล้ว4
อันนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่
อันนี้ตัวผู้
พวกหอยเป็นอาหารเสริมครับ
หอยเป็นอาหารเสริมละมือเก็บละมือ
อาหารหลักก็เป็นเขาดิน
เอาเปลือก
ข้าวเปลือก มีหัวอาหารพร้อม
อาหารหมูให้ตัวคนน้อยดอกอาหารหมูให้ตัวคนน้อย
ครับ
คนใหญ่บ่ได้ให้ ใหญ่
โอ้กรงสวยงามเลยนะครับ
เอาออกแล้ว สี่เหลือสาม ยังบอก
อืม
สาม เอาออกแล้วสี่หลาย
ออกลูกสี่ตัวยังบอกสามครับ
ยังบ่ออกสามแม่
ยังบอกสามแม่
บ่ออก แต่ว่าออก
ภาพติดแล้ว ภาพติดแล้วครับเนี่ย
ครับปีแล้วเมื่อ บ่โดนนี่ซุ้มนี่ล่ะ2 เดือน
เบิ้งไงครับเบิ้งนมมันบ่
มันนมหมดแล้ว
อ๋อถ้านมมันนั่นค่อยแยก
มันโตใหญ่ขึ้นว่าน้อยๆตัวแม่น่ะ พอทับแล้วมันสิโตใหญ่เลย
อืม ตัวนี้
ตัวนี้กำลังประมาณ8-9 เดือนตัวนี้เพราะว่า
ตัวนี้ลึงนะตัวนี้เนาะ
เลี้ยงไม่น้อยครับ จังหน่อยคิดว่าบ่โดนนี่ออก มันใหญ่ ใหญ่ไว้ ครับ
เพลงเล้าป่ะครับ
แล้ว
นี่กงไว้สลัด ชุดต่อไปครับ
พอพันธุ์ง่ายไปนะ ยานมันนั่นบ่อยู่ ออกไปหมดละเด้ เดี๋ยวมันทำไปพ่อตัวเล็กๆเขาเนี่ย
นี่แหละครับบรรยากาศบ้านทุ่ง เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงวัวเลี้ยงหมู เลี้ยงหนูเลี้ยงไก่
ประมาณเก้า มันเหมือนตาเลย อ้วนไว้
นี่เก้ามือป่ะครับ
ครับ
โอ้อ้วนเลย
อ้วนมันสามตัวเนาะ มันเลยอ้วน มันแม่แรก คอกแรก ตายแล้วมันใหญ่หลายแล้ว บัง
โอ้ลูกใหญ่อยู่แล้วครับ
อาหารเนี่ยให้ได้ย่ำแรง เช้าบ่ได้ น้ำ
มีกินน้ำมันแรงกินน้ำมันคืนนะครับ
ยามเว้นเขาก็หาน้ำ
ครับขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตาม ซัมมปี Channel ครับ การสร้าง Channel ซัมมปี Channel ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณมากครับ